สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผม Football World ของเราเนี่ยก็จะพูดกันถึงโอลิมปิกอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้เองเนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของนักกีฬากันบ้าง หลังจากที่คลิปที่แล้วเราพูดไปถึงพิธีเปิดถูกไหมล่ะครับ วันนี้เนี่ยมาพูดถึงสภาพความเป็นอยู่ของนักกีฬากันบ้าง ภายใต้ธีมรวมๆของโอลิมปิกครั้งนี้ของกรุงปารีสครับ ซึ่งเอาจริงๆ หลายๆคนบอกว่าธีมมันดีนะ แต่การเอามาใช้จริงเนี่ยมันไม่ work เลยครับผมไอ้ธีมนี้ของปารีสคืออะไรครับ มันคือธีมรักโลกนั่นเอง และนักกีฬาหลายคนเนี่ยบอกว่ารักโลกแต่ไม่รักกูเลยนะครับ นึกว่าตกนรกนะครับผมมาเรามาฟังกันดีกว่าว่าทำไมโอลิมปิกครั้งนี้ถึงเป็นนรกของนักกีฬาครับ อย่างแรกเลยนะครับโอลิมปิกเนี่ยจัดในฤดูร้อนของกรุงปารีสนะครับผมก็เท่ากับว่านะตอนนี้อากาศเนี่ยค่อนข้างจะร้อนเลย ตอนกลางวันเนี่ยก็ร้อนไม่ต่างจากไทยมากเท่าไหร่หรอก ก็ร้อนอยู่ที่ 34 องศาอะไรแบบนี้นะครับผมก็เป็นความร้อนที่ผมคิดว่าหลายๆคนก็คงจะรู้ว่าเนี่ยเขาเรียกกันว่าร้อน แต่โอลิมปิกครั้งนี้ของกรุงปารีสเองเขาบอกว่าเรารักโลกนะครับ เพราะฉะนั้นเองหอพักนักกีฬาในหมู่บ้านนักกีฬาเนี่ยเราจะไม่ติดแอร์นะครับผมนั่นเท่ากับว่าทุกคนก็จะต้องนอนร้อนๆกันนะครับ แน่นอนนะครับผมก็มีบางคนเนี่ยเอาแอร์ไปเป็นของตัวเองเลยนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยอย่างทีมบาสเกตบอลของอเมริกาก็บอกว่าช่างแม่งกูไม่นอนในนี้ก็ได้เดี๋ยวไปจองโรงแรมนอนเอง แล้วก็มีหลายๆคนนะครับผมอย่างนักกีฬาเกาหลีเองเนี่ยก็ไปจองโรงแรมกันหลายคนนะครับผมหรือว่านักกีฬาจากหลากหลายประเทศที่มากเกินกว่าจะพูดไหวนะครับผมมองว่ามันมีหลายประเทศหลายทีมหลายประเภทมากอะที่แบบไม่เอาละไอห้องพักในนี้กูไปจองเองดีกว่านะครับอันนี้เรื่องแรกเลยก็คือห้องพักไม่มีแอร์ครับจากนั้นเองนอกจากห้องพักไม่มีแอร์เนี่ยห้องพักนะครับผมเขาทำเตียงแบบพิเศษมา เพื่อเป็นเตียงที่จะป้องกันไม่ให้มีเพศสัมพันธ์กันนะครับผมเป็นเตียงแบบป้องกันเพศสัมพันธ์ ถามว่าทำไม เพราะว่ามันมีปัญหาว่านักกีฬาเนี่ยโอ้โห เวลามารวมกันแบบนี้เนี่ยมีแต่หนุ่มๆหุ่นดีสาวๆหุ่นดี มันก็อาจจะเกิดการปิ๊งปังแล้วก็มีอะไรกันได้ครับเขาก็เลยทำเตียงแบบนั้นออกมาก็เป็นปัญหาหนึ่งแล้ว แล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมไอ้เตียงตรงนี้เองอ่ะมันทำมาจากลังกระดาษรีไซเคิลครับแล้วก็ไอ้โฟมที่เอามานอนเนี่ยก็เป็นโฟมรีไซเคิลเหมือนกัน ซึ่งนอกจากจะป้องกันการสะบะลึมพึ่มๆกันแล้วเนี่ยก็ทำให้การนอนมันยากลำบากมากก็คือนอกจากหนึ่งจะร้อนแล้วเนี่ยเตียงมึงก็ไม่สบายสุดๆเลยอ่ะคือเป็นเตียงรักโลกที่แบบว่าอีอังวะอันนี้คือเรื่องห้องนอนนะครับผมซึ่งถามว่าไอ้ธีมอะดีไหมธีมรักโลกผมก็บอกเลยว่าดี แต่การรักโลกเนี่ยก็ต้องรักมนุษย์ด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าจะทำให้นักกีฬาเนี่ยลำบากขึ้นครับนอกจากเรื่องของห้องพักแล้วนะครับก็ยังมีเรื่องของการขนส่งการเดินทางอีกเขาบอกว่าเราจะใช้ Green Transportation นะครับหรือว่าการขนส่งด้วยพลังงานสะอาด ซึ่งก็จะมีแอปให้นักกีฬาเนี่ยมารอรถตามรอบนะครับผม แต่ทว่านักกีฬาก็บ่นว่าแอปนี้มันห่วยมาก แล้วก็รถเองเนี่ยก็มาช้ามากๆด้วย จากบอกว่า 45 นาทีเป็น 2 ชั่วโมงแบบนี้ไปซ้อมไม่ทันพอดีนะครับ ก็เลยงั้นไม่เอาละ เดี๋ยวกูหาทางเดินทางเองยังไม่หมดนะครับ ต่อจากนั้นนะครับผมมีเรื่องของอาหารการกินอีกด้วย โดยอาหารการกินเนี่ยเขาก็เน้นไปทาง plant based นะครับผม ซึ่งอาหารเรียกได้ว่า 1 ใน 3 เลยเนี่ยจะเป็นอาหาร plant based หรือว่าอาหารมังสวิรัตินั่นเอง ไม่มีเนื้อสัตว์อยู่ ตรงนี้ก็ทำให้นักกีฬาบ่นกันอุบเลยนะครับผม เพราะว่าแน่นอนคนธรรมดาเนี่ยมันอาจจะอยู่ได้ง่ายๆแหละด้วยการกิน plant based ไม่ได้มีอะไรเยอะซับซ้อนเท่าไหร่ แต่อย่าลืมครับว่านักกีฬาที่มาแข่งรายการโอลิมปิกเนี้ยคือมนุษย์ที่อยู่ในสภาพร่างกายที่ดีที่สุดนะครับผม เพราะว่าพวกเขาต้องมีกล้ามเนื้อพร้อมที่สุด ต้องมีร่างกายที่ฟิตที่สุด และผมว่าอันเนี้ยไม่ใช่เรื่องยาก คุณไม่จำเป็นต้องไปเรียนแบบโภชนาการเลย คุณก็คงจะรู้ว่า นักกีฬาส่วนใหญ่เนี่ยมันคงหาโปรตีนจากเนื้อสัตว์ จากไข่จากอะไรพวกนี้นั่นแหละ คงไม่ได้มีคนกินโปรตีนพืชกันอย่างเดียวหรอก นักกีฬาส่วนใหญ่เนี่ยนะครับผมที่เป็นนักกีฬาระดับท็อปอ่ะก็ต้องกินเนื้อสัตว์จำนวนมากนะครับ แล้วทีเนี้ยพอเนื้อสัตว์มันมีน้อยอ่ะก็ทำให้หลายๆคนก็บอกว่าไม่เอาแล้วกูไม่กินมึงแล้วกูออกไปกินข้างนอก ออกไปจ่ายตังค์เองดีกว่านะครับ ก็เลยทำให้ความเป็นอยู่ในหมู่บ้านนักกีฬาโอลิมปิกครั้งนี้เนี่ยเป็นอยู่ค่อนข้างจะลำบากสำหรับหลายๆคนเลย แต่ถามว่าอันนี้พูดกันตามตรงก็ต้องให้ความแฟร์ด้วยว่ามีคนอยู่ได้ไหม มันก็มีคนอยู่ได้จำนวนเยอะเหมือนกันนะครับผมก็ทนอยู่กันไป แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับความรักโลกเลยก็คือนักกีฬาโอลิมปิกเองเนี่ยซัมซุงเขามีการแจกมือถือรุ่นพิเศษให้ด้วย อันนี้ก็เป็นข้อดีหน่อยละกันทำให้ชีวิตนักกีฬาที่ไปอยู่ที่นั่นก็พอจะมีความดีงามขึ้นหน่อยนึง แต่ถ้าเป็นสิ่งที่มาจากธีมรักโลกส่วนใหญ่เนี่ยหลายๆคนก็บ่นกันอุบเลยนะครับผมรักโลกแม่งแต่ไม่รักกีฬาเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นรายงานล่าสุดจากหมู่บ้านโอลิมปิกที่ท่านผู้ชมเองก็ลองไป search หากันได้นะครับผมว่าสภาพความเป็นอยู่ของนักกีฬาในโอลิมปิก 2024 ที่เกิดขึ้นในปารีสเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของ Football World ในวันนี้ที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมทุกคน หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหน หรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับ ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้ว บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ